สวัสดีครับครูพละ พาติวนะครับเดี๋ยววันนี้นะจะพามาทำข้อสอบง่ายๆนะครับที่เป็นเกี่ยวกับวิชาเอกพลศึกษาในส่วนของสมรรถภาพทางกายนะครับเป็นข้อสอบที่แบบ basic เลยแล้วก็มาตรฐานมากๆนะครับเพราะว่าก็มีทั้งคุณครูนะครับแล้วก็รวมทั้งนักศึกษาที่ทักเข้ามาถามนะครับบางคนยังงงอยู่นะก็จะเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ข้อแรกนะครับถามว่าวิ่ง 50 เมตรเนี่ยนะครับวิ่ง 50 เมตรเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้านใดกอไก่ความเร็วขอไข่ความคล่องตัวคอควายพลังกล้ามเนื้อ งองูความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับวิ่ง 50 เมตรเนี่ยเราจะใช้อะไรดีวิ่ง 50 เมตรนะครับความเร็วความคล่องตัวพลังกล้ามเนื้อความอดทนของกล้ามเนื้อไหมหรือยังไงนะครับเพราะฉะนั้นวิ่ง 50 เมตรเนี่ยวิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยนะนี่คือ 50 เมตรนะ เราต้องใช้อะไรครับใช้ความเร็วนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นวิ่ง 50 เมตรให้ตอบไปเลยนะครับนั่นก็คือ ความเร็วนะครับ ต่อไปไปดูนะครับ ข้อต่อไปถามว่าวิ่งเก็บของครับเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้านใดครับวิ่งเก็บของ วิ่งเก็บของก็คืออันนี้คือสนามใช่ไหมแล้วก็ จะมีอุปกรณ์วางอยู่แล้วก็ ผู้วิ่งเนี่ยจะต้องวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมวิ่งแล้วก็ไปหยิบอันนี้มาแล้วก็มาวางฝั่งนี้แล้วก็ไปหยิบอีกอันหนึ่งมาแล้วก็มาวางใช่ไหมครับเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้านใดกอไก่ความเร็วขอไข่ความคล่องตัวคอควายพลังกล้ามเนื้ององูความอดทนของกล้ามเนื้อความเร็วเราจะตอบไม่ได้แล้วเพราะว่าความเร็วเราตอบไป วิ่ง50เมตรไปแล้วถูกไหมวิ่ง50เมตรคือความเร็วคือความหมายเอาแบบสรุปก็คือการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งด้วยความรวดเร็วเนี่ยนะครับคราวนี้ วิ่งเก็บของเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้านใดให้ตอบไปว่า ความคล่องตัวนะครับข้อนี้ตอบว่าความคล่องตัวนั่นเองนะครับต่อไปครับกระโดดไกลกระโดดไกลเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้านใดกระโดดไกล กระโดดไกลกอไก่ความเร็วขอไข่ความคล่องตัวคอควายพลังกล้ามเนื้ององูความอดทนของกล้ามเนื้อกระโดดไกลนักกีฬาก็จะยืนอย่างนี้ใช่ปะ ผมพยายามวาดให้เหมือนคนนะแล้วก็กระโดดตุ้มมาตรงนี้ใช่ไหมคราวนี้เนี่ยไอ้จังหวะที่กระโดดมาเนี่ยมันต้องใช้แรงระเบิดหรือใช้พลังใช่ไหมพลังของกล้ามเนื้อเช่นอาจจะต้องใช้พลังกล้ามเนื้อของต้นขาพลังกล้ามเนื้อของสะโพกข้อเท้าแล้วก็กระโดดสปริงตัวไปให้ไกลเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่ากระโดดไกลตอบเลยนะครับพลังของกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละ พาติวกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ครับก็จะมารีวิวนะครับแนะนำนะครับหนังสือวิชาเอกพลศึกษานะครับที่ใช้สอบครูผู้ช่วยทุกสังกัดเลยไม่ว่าจะเป็นครูผู้ช่วยสบทครูผู้ช่วยอปทครูผู้ช่วยกทมคือสามารถใช้การสอบเนี่ยสามารถใช้เล่มนี้ได้เลยนะครับสำหรับวิชาเอกพลศึกษานะครับครอบคลุมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่คือสารบัญที่เรามีนะครับก็คือมีครบทุกอย่างครับก็คือจบในเล่มเดียวเลยครับคือไม่ต้องไปหาหลายๆเล่มแล้วก็คือจบในเล่มเดียวนะครับมีทั้งแนวข้อสอบจริงนะครับมีข้อสอบทั้งหมดเนี่ย10 ชุดนะครับแล้วก็สรุปกีฬาเนี่ยมากกว่า20ชนิดพวกปรัชญาหลักสูตรนะครับนันทนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาทุกๆอย่างนะครับเกี่ยวกับพละศึกษาแล้วก็มีเนื้อหาของวิชาสุขศึกษาด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะก็ทักมาติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดด้านในให้ดูนะครับ ดูนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะก็ครบเลยนะครับทุกๆอย่างนะครับพร้อมมากนะครับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีหมดครับอันนี้ก็คือแนวข้อสอบนะครับ แนวข้อสอบก็มีนะนี่เห็นไหมครับ เยอะเลยครับถ้าท่านใดสนใจนะนี่นะครับราคา420 บาทนะครับสำหรับ เตรียมสอบวิชาเอกพละศึกษานะครับนี่คือหนังสือที่ครูพละนะครับต้องมีอ่านแน่นอนนะครับเพราะว่า จากที่ผลงานที่ครูหลายๆท่านได้สอบไปแล้วเนี่ยนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับก็ออกซะส่วนใหญ่นะครับก็มีการรวบรวมแนวข้อสอบจริงที่เคยออกด้วยนะครับแล้วก็มีการแต่งโจทย์ข้อสอบเองด้วยนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ทักมาติดต่อสอบถามได้ที่เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษานะครับและก็ Facebook ครูพละนะครับรวมถึงถ้าท่านใดสนใจติวนะครับลักษณะเกี่ยวกับสรุปนะครับก็ดูได้ที่ช่อง YouTube ครูพละ พาติวนะครับท่านใดสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีนะครับ